嘆いて誰かが歌って、それに感化された少年がナイフを持って走った。僕ら命に嫌われている。価値観もエゴも押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を簡単に電波で流した。僕ら命に嫌われている。軽々しく死にたいだとか、軽々しく命を見てる。僕ら命に嫌われている。
ถ้าฉันทำลายไอ้เจ้านี่จอมมารก็จะตายสินะ ใช่ไหมล่ะเจ้าปีศาจ ใช่แล้ว นี่นะคือหัวใจของจอมมาร <laughs> ข้าคิดมาตลอดว่าหากมีมนุษย์ที่ข้าฆ่าได้ มันผู้นั้นต้องไม่ใช่ผู้กล้า แต่ว่าจะต้องเป็นเจ้า แต่ผู้กล้าก็มีบทบาทสำคัญในการปราบจอมมารนะ จอมมารในยุคนี้น่ะโคตรจะอ่อนแอ ข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้ว ถึงแม้ผู้กล้าจะกำจัดจอมมารได้ ก็ไม่มีทางที่ผู้กล้าจะกำจัดข้าได้อยู่ดี ข้าคงต้องบอกลาเจ้าแล้วล่ะวีรบุรุษผู้เล่นกายอยู่ในเงามืดเอ๋ย ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ถูกกำจัดโดยเจ้า ไม่ใช่โดยผู้กล้า ภารกิจเสร็จสิ้นทำลายหัวใจจอมมารได้แล้ว การตายของจอมมารได้รับการยืนยันแล้ว กลับมาได้แล้วละ ซ่อนตัวจากผู้กล้าด้วย การไม่อยู่ของนายจะต้องไม่ให้ใครรู้เด็ดขาด คงจบแล้วล่ะมั้ง ไม่รู้สึกเหมือนได้เป็นผู้ช่วยเหล่ามวลมนุษยชาติเลยฮะ ทั้งชีวิตฉันถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในสงครามที่เพิ่งจบไป ภารกิจสุดท้ายที่ได้รับมอบหมายกำลังจะจบลง ต่อจากนี้ไป ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไงดีนะ อาณาจักรเทอราเลีย เมืองหลวงมีเดอร่า เล่เข้ามา เล่เข้ามา วันนี้เราลดราคาเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการฉลองชัยชนะของท่านผู้กล้า ลองเข้ามาดูที่ร้านฉันก็ได้นะ พระราชวังณที่ห้องประชุมพิเศษ งานดีเหมือนยังเคยเลยนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยฮะ คิส จะว่างั้นก็ได้ ก็เราคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารกันอย่างเดียวเลยนี่ แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบเดือนที่ฉันได้ออกมาจากสำนักงานใหญ่ด้วย แล้วเรื่องจอมมารเป็นยังไงบ้างล่ะ เป็นอย่างราบรื่น อีกไม่กี่วันต่อจากนี้ข่าวที่ว่าผู้กล้าเอาชนะจอมมารได้แล้ว จะต้องแพร่สะพัดไปทั่วโลกอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าคนที่เอาชนะมาได้จริงๆจะเป็นนายก็เถอะนะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครเป็นคนที่โค่นจอมมาร ส่วนฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนที่โค่นจอมมารด้วย แต่เป็นทางองค์กรต่างหากล่ะ นายนี่ไม่สนใจอะไรเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็นะ ปีนี้นายอายุ15แล้วใช่ไหม ใช่ อะไรล่ะนั่น เอกสารเกี่ยวกับประวัติการทำงานของนาย เยอะดีนะ มันเป็นตัวแสดงให้เห็นเลยนะว่านายน่าประสบความสำเร็จในการทำงานมากขนาดไหน นายคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเป้าหมายขององค์กรของเราก็คือ การสนับสนุนผู้กล้าอยู่เบื้องหลัง ในสงครามครั้งที่ 4 ระหว่างผู้กล้าและจอมมาร จอมมารคือภัยพิบัติที่มีชีวิต ส่วนผู้กล้าก็คือความหวังที่มีชีวิต เมื่อได้รับเลือกจอมมารกับผู้กล้าก็จะปรากฏตัวขึ้น และการต่อสู้ระหว่างสองคนนั้นถูกเรียกว่ามหาสงครามของผู้กล้ากับจอมมาร ในอดีตเมื่อ 30 ปีก่อนเกิดสงครามขึ้น 3 ครั้ง และทุกครั้งก็จบลงด้วยชัยชนะของผู้กล้า หรือก็คือเป็นชัยชนะของมนุษย์ 10 ปีที่แล้วเมื่อตอนที่จอมมารถือกำเนิด ผู้กล้ารุ่นที่ 4 เองก็ปรากฏตัวอยู่ในอาณาจักรเทอราเลียเช่นกัน นายรู้ใช่ไหมว่าประเทศที่ให้กำเนิดผู้กล้าน่าจะสามารถชักนำประเทศอื่นๆไปในทางที่ดีได้ ไอ้ที่เขาเรียกกันว่าอิทธิพลของผู้กล้าใช่ไหม ถ้าผู้กล้าโค่นจอมมารได้ประเทศบ้านเกิดของผู้กล้าเองก็จะโด่งดังตามไปด้วย แล้วประเทศนั้นก็จะร่ำรวยในที่สุด ในทางกลับกัน ถ้าผู้กล้าโค่นจอมมารไม่ได้ นายรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผู้นำของเทอราเลียกำลังกังวลว่าผู้กล้าที่ถือกำเนิดในประเทศของตนเอง อาจจะไม่สามารถโค่นจอมมารได้ในสักวัน เป็นผลให้องค์กรของพวกเราถูกก่อตั้งขึ้นมา ทางอาณาจักรจะสนับสนุนผู้กล้าจากทั้งสองทาง ทั้งจากในแสงสว่างและจากในเงามืด องค์กรลับเฉพาะภารกิจพิเศษ เป็นองค์กรที่สนับสนุนผู้กล้าจากในเงามืด เคลื่อนไหวแบบลับๆ โดยไม่สนถึงความถูกต้องทางกฎหมาย แต่เมื่อ 4 ปีก่อน ทางองค์กรเราไม่ได้แค่สนับสนุนผู้กล้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยเป็นตัวแทนของผู้กล้าด้วย ส่วนเหตุผลที่ทางองค์กรทำแบบนั้น ฉันเชื่อว่านายน่าจะรู้ดีกว่าฉันนะ 4 ปีที่แล้วสงครามเริ่มรุนแรงขึ้น จนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่ผู้กล้าไม่สามารถเอาชนะปีศาจธรรมดาได้ ปีศาจตนนั้นจึงกลายเป็นศัตรูที่ต้องถูกกำจัด เพื่อที่จะสามารถไปยังปราสาทจอมมาร และฉันก็เชื่อว่าผู้กล้าเข้าปะทะกับปีศาจตนนั้นนับครั้งไม่ถ้วน สู้แล้วก็แพ้ สู้แล้วก็แพ้อีก ถึงแม้จะมีอัศวินที่เก่งกาจจากทั่วทุกมุมโลกร่วมสู้อยู่ด้วย แต่การต่อสู้ทุกครั้งก็จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของผู้กล้า แน่นอนว่าในตอนนั้นพวกเราหวาดกลัวและกังวลกันอย่างมาก แต่ก็จบลงด้วยการที่ผู้กล้าบาดเจ็บสาหัสและจำเป็นจะต้องถูกช่วยทุกครั้ง ที่ได้เห็นผู้กล้าเข้าสู้กับปีศาจตนนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ผู้กล้าจะไม่ตายเอาหรอกเหรอ มนุษยชาติจะถูกทำลายและพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์งั้นเหรอ แต่ทันใดนั่นเอง ก็มีหนึ่งในสมาชิกขององค์กร ที่สามารถกำจัดปีศาจตนนั้นแทนผู้กล้าปรากฏตัวขึ้นมา ทำไมต้องอ้อมค้อมด้วยล่ะ ทำไมไม่พูดออกมาตรงๆเลยว่า สมาชิกองค์กรคนนั้นก็คือนาย ในตอนแรก ไม่ใช่ว่าคิดเป็นคนออกคำสั่งหรอกเหรอ ก็ตามที่นายบอก ฉันอาจจะออกคำสั่งไปจริงๆก็ได้ เหมือนคุณเธอจะลืมสนิทเลยฮะ เอาเธอก็อย่างที่นายพูดไป จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทางองค์กรก็เริ่มได้ไปอยู่ที่แนวหน้า ได้เข้าสู้กับปีศาจตั้งมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นองค์กรของเราก็จำเป็นที่จะต้องทำงานแบบลับๆ หรือก็คือทุกครั้งที่เราทำภารกิจสำเร็จ ความดีความชอบก็จะถูกส่งไปให้ผู้กล้า นั่นแหละคือวิธีที่เราซ่อนการมีอยู่ขององค์กรจากโลก และดูเธอไม่ค่อยสบอารมณ์เลยนะ ก็ใช่นะสิ ไม่ว่าจะดูยังไงผลงานของพวกเราในสงครามครั้งนี้ก็ดีกว่า ถ้าเทียบกับผู้กล้าหรืออัศวิน แต่เรากลับไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของพวกเราได้ นี่นายรู้ไหมฉากหน้าขององค์กรของพวกเราก็คือเบนเบ้ของกองทัพ ถ้านายโวยวายมากเกินไปพวกเบื้องบนอาจจะคิดว่านายเป็นตัวปัญหาก็ได้นะ นั่นแหละคือความพิเศษขององค์กรที่นายได้เข้ามาเป็นสมาชิกอยู่นาน10 ปี ดูเหมือนว่านายจะรู้เรื่องขององค์กรนี้อยู่แล้ว เพราะงั้นฉันตัดเข้าสู่เนื้อหาหลักเลยแล้วกัน องค์กรของเรากำลังจะโดนยุบแล้วละ อย่างนี้นี่เอง ในเมื่อจอมมารถูกกำจัดไปแล้ว องค์กรเฉพาะภารกิจพิเศษก็ไม่มีภารกิจหลงเหลือให้ทำอีกแล้ว แตกต่างจากพวกอัศวินที่ยังต้องคอยรักษาความเป็นระเบียบของสังคม พวกเราไม่มีหน้าที่ที่ต้องเติมเต็มอีกแล้ว ฉันเตรียมใจเผื่อไว้แล้วล่ะ แล้วฉันต้องทำอะไรต่อ ในเมื่อองค์กรโดนยุบแล้ว เผื่อไว้ในกรณีแบบนี้ เพื่อรักษาความลับขององค์กร ฉันคงจะต้อง ฉันก็จะขอรับหน้าที่สร้างอนาคตให้นายเอง พูดอย่างกับว่าฉันมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเองด้วยงั้นแหละ ก็ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี่ไง นายมีแผนสำหรับอนาคตไหมล่ะ ฉันจะช่วยนายเอง นี่แหละคืองานที่พวกเบื้องบนสั่งให้ฉันทำ พวกนั้นตั้งใจให้สินบนแก่เหล่าสมาชิกองค์กร เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกทรยศสินะ สมเหตุสมผลแฮะ ถูกต้องแล้วล่ะ ก็เพราะผลงานของนายดีกว่าสมาชิกของคนอื่นๆ นายก็จะได้สินบนเยอะกว่าคนอื่นๆด้วยไงล่ะ แผนสำหรับอนาคต คิดไม่ออกเลยแฮะ พูดออกมาเลย อะไรก็ได้บอกฉันมา แล้วเธอล่ะคิด ฉันว่าฉันคงจะไปทำอะไรที่คล้ายๆงานที่ฉันทำอยู่ตอนนี้นั่นแหละ งั้นฉันเอาด้วยละกัน คงจะไม่ได้หรอก นายยังอายุแค่15อยู่เลยนะ นายถูกองค์กรเก็บมาเลี้ยงตอนอายุ5 ขวบ หลังจากนั้นนายก็ต่อสู้ในสงครามให้อาณาจักรมา10 ปี นั่นน่ะเพียงพอแล้วล่ะ นายควรจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวนายเองได้แล้วนะ ไม่ต้องคิดมากหรอก นายไม่เคยคิดที่อยากจะทำอะไรเลยเหรอ พูดออกมาสิ ฉันไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเลย ไม่รู้แม้กระทั่งว่าฉันปกป้องอะไรมาจนถึงตอนนี้ หรือแม้แต่ตอนที่ฉันฆ่าจอมมาร ฉันก็ไม่รู้สึกถึงอะไรเลย ในมหาสงครามมีคนตายนับไม่ถ้วน ฉันไม่รู้แม้กระทั่งว่ามีเพื่อนร่วมรบตายไปกี่คน อะไรที่คอยผลักดันพวกเขา พวกเขาพยายามปกป้องอะไรอยู่ แล้วอะไรคือความสงบสุขที่ไม่ใช่แค่ผู้กล้า แต่รวมถึงคิดและฉันพยายามปกป้องมาโดยตลอดนี่นะ ฉันอยากรู้เกี่ยวกับมันทั้งหมด ฉันอยากใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ฉันอยากลองมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตปกติ อยากลองอยู่แบบอิสระ พอจะได้ไหมล่ะ แน่นอนว่าต้องได้อยู่แล้วล่ะ ไหนดูซิ ถ้านายอยากจะมีชีวิตที่สุดแสนจะธรรมดาแล้วล่ะก็ ฉันว่าการเข้าเรียนที่โรงเรียนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะ โรงเรียน คนทั่วไปโดยปกติแล้วเมื่อถึงอายุ 15 ปี ก็จะเข้าเรียนที่โรงเรียนกันทั้งนั้น ถ้าอยากมีชีวิตธรรมดาแล้วก็การใช้เวลาร่วมกับคนที่อายุไล่เลี่ยกับนายน่าจะดีกว่านะ อ๋อ เพราะที่นั่นมีคนที่อายุเท่ากันกับฉันเยอะ การแฝงตัวก็จะเป็นไปได้ง่ายสินะ งี้นี่เอง นี่เราไม่ได้คุยกันเรื่องภารกิจสายลับนะ งั้นก็ตกลงตามนี้ ต่อไปก็ช่วยคิดเรื่องชื่อที่จะใช้ด้วยค่ะ ชื่อเหรอ ฉันถูกเรียกด้วยตัวเลขมาตลอดเลยนี่เนาะ จอห์น ชื่อนายคิดว่าไง ไม่เอาอ่ะ แล้วไมค์กับไมเคิลล่ะ ชื่อจะต้องเป็นสิ่งที่นายรู้สึกคุ้นชินด้วยนี่นะ ทไวท์เธอคิดว่าไง ไม่เห็นจะต่างจากชื่อที่ฉันเสนอไปสักเท่าไหร่เลย นั่นแหละดี หืม งั้นก็ได้โปรดรอสักครู่ละกัน เดี๋ยวฉันจะไปสร้างชีวิตให้นายเอง ฉันจะต้องไปเตรียมข้อมูลและประวัติส่วนตัว คริส ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ฉันน่ะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ แต่ฉันกลับมีชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้ ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันอุตส่าห์กั้นเอาไว้แล้วแท้ๆ ฉันคิดว่านายเป็นน้องชายตัวน้อยๆของฉันมาตลอดเลยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เรียกฉันได้เลยนะ โอเคไหม อย่าลืมเข้าร่วมงานปฐมนิเทศของโรงเรียนด้วยล่ะ ตั้งแต่นี้ไปชีวิตของฉันในฐานะทไวท์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โรงเรียนบิลดัส งานปฐมนิเทศ คิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วล่ะ ฉันหลงทางอ่ะ จริงปะเนี่ย ทั้งๆตอนที่เราแยกทางกันกับนาย ดูมั่นใจมากเลยเนี่ยนะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปฉันไปสายแน่ทำไงดี นั่นสิทำไงดี ตอนนี้นะอยู่ไหน จากตรงนี้ฉันเห็นแค่แมนชั่นขนาดใหญ่ อาจจะเป็นบ้านของดยุคหรือบ้านหลังที่สองของพวกขุนนาง ฉันไม่เห็นอะไรที่ดูเหมือนโรงเรียนอยู่แถวๆนี้เลย ฉันเข้าผิดซอยหรือเปล่าเนี่ย เปล่าหรอก ที่ที่นายอยู่นั่นแหละคือโรงเรียนบิลดัส ใหญ่จังแฮะ